แผนการทั้งหมดทั้งมวลของนายสุเทพและม็อบประชาธิปัตย์ชักแม่นม้ำทั้ง5มาใช้แต่แท้จริงแล้วมีอยู่เพียงประการเดียวที่ต้องการนั่นก็คือขับไล่ดังสาวยิ่งลักษ์ชิน,นวัตรและตระกูลชิน,นวัตรออกจากเส้นทางของตัวเองนะคะติดตามบทวิเคราะห์เรื่องนี้จากคอลัมน์อัปเดตค่ะ ติดตามคอลัมน์อัปเดตจากหนังสือพิมพ์มติชนคอลัมน์เยี่ยวทลาลมเรื่องแผนที่รู้กันทั้งโลกการชุมนุมทางการเมืองที่ยืดเยื้อมา5เดือนนี้เริ่มจากนายสุเทพเทือกสุบันชักจวนผู้คนต่อต้านร่างพรบนิรโทษกรรมฉบับสุดซอยเมื่อได้ชัยชนะขั้นที่หนึ่งนายสุเทพก็ปลุกผู้คนเพื่อก้าวไปสู่ชัยชนะขั้นที่สนั่นคือล้มรัฐบาล นายสุเทพสร้างสัญลักษณ์บอกฝ่ายด้วยการเรียกผู้เข้าร่วมชุมนุมว่ามวลมหาประชาชนและตั้งชื่อว่ากปาปสพร้อมกับสถาปนาตัวเองเป็นเลขาธิการกปปสแผนขั้นที่2ของนายสุเทพทำได้สำเร็จเมื่อนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีถอยด้วยการยุบสภาให้มีการเลือกตั้งใหม่อำนาจและหน้าที่รัฐบาลยิ่งลักษณ์เหลือแค่รักษาการ อำนาจรักแท้จริงถูกถ่ายโอนไปยังมือของกะกะตและข้าราชการประจำซึ่งต้องทำตามที่กฎหมายกำหนดการชมรมทางการเมืองของนายสุเทพร่วงเข้าสู่แผนขั้นที่3นั่นคือประหารชีวิตทางการเมืองยิ่งลัก์ณกับการขับไล่ตระกูลชิน,นวัตรการเมืองไทยไม่ได้มีความสลับซับซ้อนอะไรนักตัวละครมีอยู่ไม่มากบทบาทที่แสดงก็เดิมๆซ้ำๆซัซซกๆ มองเห็นจุดมุ่งหมายหรือความต้องการได้ไม่ยากแผนการเมืองตื้นๆแบบนี้ทั้งทหารตำรวจข้าราชการทุกหมู่เหล่าประจักแจ้งแต่งานนี้ดูเหมือนจะมีแต่ตำรวจเท่านั้นที่รักษาหน้าที่ตามกฎหมายบัญญัติอย่างโดดเดี่ยวทหารพยายามปลีกวิเวกออกไปทำตัวเหมือนไม่ขอเกี่ยวข้องด้วยแต่พอเอาเข้าจริงๆกลับมีกรณีตัวอย่างมากมายที่ชี้ให้เห็นว่ามีกำลังพลทหารบกกับทหารเรือนอกแถว หมายที่เข้าร่วมเป็นผู้คุ้มกันทั้งทางลับและทางแจ้งให้แก่แกนนำผู้ชุมนุมทหารบอกกับทหารเรือถูกจับกุ่มพร้อมอาวุธสงครามนับครั้งไม่ถ้วนตำรวจทำได้เพียงแค่ตรวจคน้นจับกลุ่มตามกฎหมายอาญาทั่วไปเพื่อระงับยับยั้งเงื่อนไขที่จะนำไปสู่ความรุนแรงขณะที่ทหารไม่กล้าฝืนกระแสโลกล้มรัฐบาลด้วยกำลังอาวุธแผนประหารชีวิตทางการเมืองยิ่งลัก กับการขับไล่ตระกูลชินวัตรอย่างไม่สำเร็จใครจะรับมือบทพิฆาตต่อไป